ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนิสสันหนูหินนะคะ นิสสันหนูหินอยู่กันที่นิสสันเอลิสสาขาแจ้งวัฒนะ วันนี้นิสสันหนูหินพาตัวใหม่ของ New Navara มาฝากลูกค้านะคะ ก็คือตัวที่เราเห็นด้านหลังทั้งสองตัวเลย จะเป็นตัวรุ่น cab นะคะ แล้วก็4ประตู ตัว cab ด้านหลังค่ะจะเป็นสีใหม่นะคะ ของนิสสัน แล้วเรามาดูกันว่าตัวนิสสันที่ออกมาใหม่อะค่ะ มันมีความพิเศษหรือว่าเพิ่มออปชั่น เพิ่มอะไรขึ้นมาบ้าง แล้วก็โปรโมชั่นของแต่ละตัว มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ เราเริ่มกันที่ cab เลยนะคะ cab ด้านหลังตัวสีน้ำตาลใหม่ที่เราเห็นกันอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของนิสสัน Navara ใหม่ก็คืออย่างแรกเลย กระจังหน้ารูปลักษณ์ใหม่นะคะ แล้วก็ออกแบบมาแบบ interlock คือของนิสสันจะเรียกเป็น interlock แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่เราเห็นจะเป็นตัวแต่งนะคะ แต่งฝากระโปรงหน้าลาย Kevlar ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ แล้วก็จะมีค้ำหลังให้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงอะค่ะ ทักแชทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางช่องนิสสันหนูหินได้ หรือว่าทางแฟนเพจของนิสสันหนูหินได้เลยนะคะ ส่วนออปชันที่มากับตัวรถตัวนี้นะคะ ภายในอ่ะเขามีจอนิสสัน Connect ให้แล้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า Bluetooth กับ Android Auto ได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยมันจะสะดวกสบายในการใช้งานของเรามากขึ้นนะคะ ค่ะลูกค้าอยากดูรูปหรือเงื่อนไขโปรโมชั่นรายละเอียด สอบถามมาที่ทางเพจหรือว่าช่อง YouTube เราได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปเดี๋ยวหนูหินจะพามาดูตัว 4 ประตู อันเนี้ยตัว 4 ประตูตัวเนี้ยหนูหินจะแนะนำคร่าวๆเนาะก็คือตัวนี้จะเป็น 4 ประตู Caliber E นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ซึ่งที่เราเห็นอยู่ด้านหลังก็จะแต่งในส่วนของล้อแม็กนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบเดียวกันก็คือเป็น interlock แต่ว่าตัวนี้ของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็โคมไฟหน้าจะเป็นตัวนี้จะเป็น LED แยกไฟสูงต่ำให้นะคะเมื่อกี้เราพูดเรื่องล้อแม็กค้างไว้ เรามาดูตัวล้อแม็กเลยค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กแต่งนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแต่งแนวดุหรือแนวออฟโรดสามารถทักแชทสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับโปรโมชั่นแล้วพี่อยากแต่งแบบไหนแต่งลักษณะไหนนะคะ ทางเพจนิสสันหนูหินแต่งให้ลูกค้าเลยนะคะ เราคุยกันได้ว่าพี่อยากได้แนวนี้แบบนี้นะคะ ค่ะก็สำหรับ โปรโมชั่นหรือว่า ตัวรถแต่ละตัวถ้าลูกค้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักมาหาหนูหินได้เลยหนูหินให้ข้อมูลลูกค้าโดยละเอียดนะคะวันนี้หนูหินก็นำมาฝากเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าหนูหินจะพาไปดูภายในรถแล้วก็ออปชั่นตัวรถว่าแต่ละรุ่น มันต่างกันอย่างไรบ้างแล้วก็ลูกเล่นของแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะคะวันนี้หนูหิน ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ